สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจฟอร์ดแต่งโปรแรง by หนูแดงพระนครนะคะ วันนี้นะคะหนูแดงนำรถ Next Gen ในรุ่น XLT Gear Auto ค่ะ มารีวิวให้ดูเลยนะคะ ว่าหล่อๆแบบนี้แต่งอะไรกันไปบ้างค่ะ เริ่มที่จุดแรกเลยค่ะ กระจังด้านหน้านะคะ เปลี่ยนเป็นทรง Raptor นั่นเอง พร้อมไฟสิวสีส้ม สาม จุด ตัวอักษร FORD นะคะ เป็นโทนสีขาวตัดกับสีดำหล่อแล้วก็เข้ากันมากๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะ ไฟด้านหน้านะคะ ก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ อัปเกรดไฟเส้น Daytime Running Light ด้วยค่ะ ครอบไฟหน้าไปให้แบบนี้นะคะ ยิ่งทำให้ด้านหน้าของรถคันนี้นะคะ ดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมาค่ะ ในส่วนของกันชนด้านหน้านะคะ ก็ได้ทำการอัปเกรดนะคะ เป็นกันชนชุดเหล็กของ Hamer นะคะ ของเพิ่งออกมาแล้วก็เอามาติดเลยค่ะ มีห่วงโอเมก้านะคะ ลากจูงได้จริงถึง สาม ตันเลยค่ะ ครอบไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็มีเป็นไฟ แอล อี ดี ค่ะ ที่ติดมากับ กันชนนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ เดี๋ยวขึ้นมาดูด้านบนกันบ้าง ด้านบนนะคะก็ติดตั้งนะคะเป็นสกู๊ปนะคะทรงฟิตรูปแรดสีขาวนะคะ ตัดกับสีดำด้านเป็นไงคะ หล่อมากๆเลยนะคะสำหรับด้านหน้าของรถคันนี้ค่ะ ถัดมาด้านข้างบ้างค่ะ ก็ติดตั้งนะคะ ซุ้มล้อ หก นิ้วแบบหมุดเงินค่ะ แล้วก็ช่วงล่างของเรานะคะ ยกก้อนหนุนโดยการรองหัวโช้คนะคะ ขนาด สอง นิ้วนั่นเองค่ะ ยางนะคะเป็นยาง เอ็ม ที นะคะ สเปคยางที่ สามสิบสามทับสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ยางนะคะก็เป็นยาง เอ็ม ที ดอกยางลึกๆแบบนี้เลย แม็กนะคะก็เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่ นะคะ เป็นแม็กของออฟโรดนั่นเองค่ะ หล่อแล้วก็เข้ากับรถคันนี้มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันบ้าง นี่ค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ กระจกนะคะ เป็นคนละสีกับตัวรถนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ค่ะหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ ลายน้องแรดนะคะ ตาสีแดงค่ะ เบ้ารองมือจับคิ้วกันศาสตร์หนูแดงก็ติดตั้งให้ค่ะ ด้านบนนะคะก็ติดตั้งเป็นตะแกรง solar roof นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี เลยนะคะ ไฟส่องสว่างส่องสว่างมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็อัปเกรดค่ะ บันไดข้างนะคะ เป็นของชุดเหล็ก Hamer เช่นเดียวกันค่ะ เรียกได้ว่ารถคันนี้นะคะ เป็น Hamer รอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้าง นี่ค่ะ ด้านหลังก็ติดตั้งเป็น roll bar ทรง A นะคะของ Hamer มีไฟเบรกดวงที่สี่ แล้วก็มีเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะสองช่องด้วยนะคะ ด้านบนค่ะ ออปชั่นเต็มมากเลยค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ ด้านบนก็ติดตั้งเป็น roller lid นะคะ นี่ของ Hamer เช่นเดียวกันค่ะ หล่อมากเลยเนาะสำหรับรถคันนี้ค่ะ นอกจากนั้นค่ะยังไม่พอนะคะ ครอบฝาท้ายไปให้อีกนะคะ ตัวอักษร FORD ก็เป็นโทนสีดำเงานะคะ ครอบฝาท้ายแบบเว้นโลโก้ มีกล้องมองด้านหลังนะคะ ติดตัวอักษรอะคริลิก Ranger สีดำนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นค่ะ ด้านล่างของเราก็ อัปเกรดเช่นเดียวกันเป็นกันชนเหล็กนะคะของ Hamer นะคะ เรียกได้ว่าคันนี้นะคะ หล่อมากๆ แล้วก็เป็นชุดเหล็ก Hamer รอบคันกันเลยค่ะ ก็สำหรับพี่ๆนะคะที่สนใจนะคะสามารถแคปรูปรถคันนี้ค่ะ ทักมาที่เพจฟอร์ดแต่งโปรแรง by หนูแดงพระนครนะคะ หรือว่าโทรที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สอง สาม เก้า ห้า สอง สี่ ค่ะ รถคันนี้นะเป็น Next Gen XLT ราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะคะ วันนี้นะหนูแดงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย